กิดอะไรขึ้นคะ
กับขาข้างขวา
ขาเจ็บมาอีกแล้วเป็นอะไรเอ่ย
ก็อุบัติเหตุเนี่ยแหละค่ะด้วยความซุ่มซ่ามของตัวเอง ลื่นล้มแล้วก็ ทิ้งน้ำหนักตัวลงบนข้อเท้า แล้วข้อเท้าไอเนี่ยพลิกไปโดนกับขอบขาโต๊ะที่บ้าน
อืม
ก็เลยกระดูกใช่กระดูกแตก
อืม
เลย อันนั้นคือตอนแรกที่เป็นเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นเอ็นใต้ฝ่าเท้าคือรองช้ำหรือพวกเอ็นรอบข้อเท้ามันอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไปหาคุณหมอรอบที่3เพราะมันเจ็บมาก แล้วมันก็ทานยาแก้ปวดทุกชนิดคือมันไม่ดีขึ้นเลย แล้วเขาก็ให้ทำMRI กับ CT scan แล้วเขาก็บอกว่าไอซ์ มันหัก มันไม่ได้เอ็นไม่ได้เป็นอะไรแต่หักเลย
อืม
ก็เลยจริงๆ
อืม
คุณหมอให้ใส่เฝือกประมาณ 6 อาทิตย์ซึ่งเป็นเฝือกแข็ง แต่ว่าไอขอเขาว่าขอเป็นบูทได้ไหม เพราะว่าอยากทำงานหลาย ๆ อย่าง ไม่อยากให้มันมีปัญหากระทบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใส่เป็นบูทแทน
อืมมันจะมีผลกระทบยังไงบ้างคะถ้าเราไม่เข้าเฝือก
คือภายในระยะเวลาที่เขากำหนดว่าจะหายสนิทประมาณ 3 เดือนแต่ว่าคือถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยอาจจะแบบยืดไปแบบ
อืม
8 เดือนถึงปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกระดูกเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมา 100% เหมือนเดิมค่ะ
ตัวเราเองกังวลขนาดไหนคะ
กังวลมาก เพราะว่าไม่เคยเป็นกระดูกอะไรอย่างเงี้ยแตกบ่อยมากเลย แล้วก็อ๋อเขาให้ตรวจเช็ควิตามินดีแล้วก็แคลเซียม อย่างคนปกติเนี่ยวิตามินดีจะ 40 ของไอซ์ 14
อู้น้อยมาก
อืม
ต่ำมากต่ำกว่าเกณฑ์มากแบบเฮ้ยทำไมเรากินนมหรือเราก็โดนแดดเหมือนคนปกติทำไมมันถึงน้อยเขาก็ให้ทานเสริมเพิ่มอะค่ะกินทุกวัน
จริงๆทำไมเราไม่เลือกใส่เฝือกไปเลยคะมันจะได้หายเร็วเพราะว่า
มันมีผลกระทบกับงาน
ก็ตอนช่วงนี้ทำงานอยู่อะค่ะช่วงนี้ถ่ายละคร
เราอยู่อย่างนี้เราก็
7 วัน
อืม
แล้วก็2เรื่องยังไม่ปิดกล้องเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราใส่เฝือกเนี่ยมันถ่ายไม่ได้แน่นอนเพราะมันเป็นเฝือกขาวเลยอะค่ะสีขาวซึ่งมันจะเห็นแสดงว่าข้างนี้เราต้องไม่เห็นเท้าเลยถ้าถ่ายก็ต้องถ่ายครึ่งบนแล้วรู้สึกว่ามันกระทบการทำงานมากเราอยากแบบให้มันจบๆไปอันนี้ยังถอดได้แต่อันนั้นอะ ถอดไม่ได้ใช่ก็ต้องใส่ไว้เลย
อืมแต่ณตอนนี้คือในฉากในเราก็เดินได้ไม่เยอะใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ตอนนี้ก็พยายามให้ได้ มากที่สุดแต่ก็พยายามจะไม่ลงน้ำหนักขาขวาเยอะค่ะเพราะว่ามันเจ็บมาก
แต่คุณหมอบอกว่ามันก็จะกลับมาเหมือนเดิม 100%
คือกระดูกอะค่ะไม่ 100% หรอกถ้ามันแตกหรือมันหักไปแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมกลับมาแต่มันก็ยังไม่เหมือนตอนที่เราไม่หักอะแต่ว่าถามว่ามันจะหายจนเราแบบสามารถออกกำลังกายหรือไปวิ่งหรืออะไรได้ไหมก็ต้องผ่านไปหลายเดือนหน่อย
อืมณตอนนี้เรากังวล่ตัวเองขนาดไหนกับการใช้ชีวิตหรือ
ใช ก็จริงๆไอ้ลำบากแล้วก็หงุดหงิดตัวเองแล้วก็รู้สึกเป็นภาระชาวบ้านเขาว่าแบบเอ้ยทำไมต้องมาแบบรถเข็นต้องแบบพยุงไอซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเอ้ยเราแต่ก่อนเราเดินเหินเราสบายเดี๋ยวนี้เราต้องมีคนช่วยพยุงอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องหัวใจบ้างดีกว่า
ค่ะไอ พูดถึงแฮชแท็ก NDLJ นิดนึงที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะ NDLJ
อะไร
ก็เป็นมันเป็นแฮชแท็กเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
แล้วก็บอกว่าที่เชื่อมโยงไปถึงหนุ่มนอกวงการที่ชื่อณดล
ณดล
ก็อาจจะใช่
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นคนพิเศษเลยหรือเปล่าคะเพราะเราติดแฮชแท็กอะไรแบบนี้
ก็คือใช่เป็นคน
อะไรนะคะ
เลยถือเป็นคนพิเศษเลยไหมคะเพราะว่าติด
เป็นคนพิเศษเลยไหม พิเศษไหมก็น่าจะสนิทที่สุดในตอนนี้ค่ะ
เรียกว่ากำลังคุยกับคนนี้อยู่อะไรอย่างงี้
อะไร ก็คุยกันนี่แหละค่ะ
พอมีแฮชแท็กก็เลยดูเหมือนว่าเป็นแฟนกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อไม่ก็ไม่ได้เป็นแฟนค่ะก็คุยกันเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าไอคิดว่าเราโตขึ้นเราการมีสถานะมันเป็นอะไรที่แบบเฉยๆอ่ะคือมัน2017แล้วมันไม่มีใครแบบเฮ้ยเธอคบกันนะเป็นแฟนเปล่าเงี้ยมันไม่มีใครขอตั้งแต่เกิดมายังไม่มีใครเคยขอให้เป็นแฟนเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนมันไม่จำเป็นต้องไปพูดหรอกว่าเฮ้ยเธอสถานะเราคืออะไรอ่ะเราคบกันเป็นแฟนหรอไม่มีใครถาม
จริงๆคุยกันมานานหรือยัง
ไอรู้จักเขามานานมากแล้วค่ะรู้จักกันมานานเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมาก่อนนะคะ
แต่เพิ่งมาแบบคุยกันมากขึ้น
ใช่ก็คุยกันมากขึ้นค่ะ
นานแค่ไหนคะ
เรียกว่าก็หายสงสัยไปจากก่อนหน้านี้คนจะคิดว่าเป็นณเดชน์ก็คือณดลเนาะ
<laughs> ณเดชน์
ค่ะไม่ใช่ณเดชน์ค่ะอย่าเอาไปโยงเลยค่ะ <laughs> ก็จริงๆทำงานด้วยกันเฉยๆค่ะไม่มีอะไร
โอเคค่ะ
ค่ะ